ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JorZaaa ครับ วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Dark City หนังปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หนัง sci-fi แนวมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไปฟังสปอยได้เลยครับ ชายคนหนึ่งนามว่าจอห์นเมอร์ด็อก พระเอกของเรา เขาตื่นมาในอ่างน้ำในห้องห้องหนึ่ง ตื่นมาก็งงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นมาที่นี่ได้ยังไง ความทรงจำหายจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อของตัวเอง จอห์นสำรวจรอบห้องเจอกระเป๋าเดินทาง ข้างในมีโปสการ์ดอันหนึ่งเป็นรูปสถานที่ที่หนึ่งคือหาดเชล แล้วโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้น ดรชรีเบอร์โทรเข้ามาเพื่อจะบอกจอห์นว่าเขาเนี่ยสูญเสียความทรงจำจากการทดลอง ไม่ต้องตกใจเขาเป็นหมอและสามารถช่วยจอห์นได้ ซึ่งพระเอกก็งงครับว่านี่มันอะไรกันวะ หมอก็บอกว่าเนี่ยกำลังมีคนไปหาคุณอยู่ให้หนีเอาตัวรอดซะ แล้วจอห์นก็หันไปพบศพของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในห้อง จอห์นตกใจครับรีบเผ่นออกจากห้อง แล้วก็เจอชายสามคนเดินออกมาจากลิฟต์พอดี คนพวกนี้เนี่ยถูกเรียกว่า The Stranger หน้าตาขาวๆซีดๆมาตามหาพระเอก พระเอกก็เลยหนีไปอีกทางนึง และพบว่าคนอื่นๆนั้นอยู่ในสภาพหลับกันหมด จอห์นก็งงไปหมดแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นๆ หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ฟื้นขึ้นมา คนที่เคาน์เตอร์โรงแรมเห็นจอห์นก็บอกว่าเนี่ยมีคนแจ้งไว้ว่าจอห์นลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ร้านอาหารให้ไปเอาด้วย ตัดมาที่นางเอกเอมม่าเมียของจอห์นเธอเป็นนักร้องในคลับแห่งหนึ่ง มีคนมาแจ้งเธอว่าหมอของสามีเธอต้องการพบเธอ หมอคนนั้นก็คือดรชรีเบอร์นั่นเอง ดรชรีเบอร์นั้นรู้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนครับว่านางเอกเนี่ยนอกใจเขา ด็อกเตอร์ก็เลยอ้างกับเธอว่าพระเอกเนี่ยมาหาด็อกเตอร์เพราะรู้สึกว่าโดนทรยศและทรมานจากอาการจิตตกสูญเสียความทรงจำทั้งหมด และด็อกเตอร์ก็คิดว่าพระเอกเนี่ยจะต้องติดต่อกลับมาหานางเอกแน่ๆซึ่งถ้าติดต่อกลับมาก็ให้นางเอกรีบบอกเขาทันที มันจำเป็นมากที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเจอกัน และนางเอกก็รับนามบัตรของหมอมา ตัดมาที่สารวัตรบัมสเตดเขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น ซึ่งเหยื่อก็คือหญิงสาวที่อยู่ในห้องที่จอห์นตื่นขึ้นมาในอ่างนั่นเอง ตรงนี้ครับสังเกตว่าตอนที่ตำรวจมาถึงเคาน์เตอร์ไม่ใช่คนเดิมแล้วครับ กลายเป็นคนผิวสี ด้านสารวัตรก็ตรวจดูหลักฐานในที่เกิดเหตุที่โรงแรมที่จอห์นอยู่ ซึ่งมันเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วหลายรอบ รอบนี้เป็นครั้งที่หกครับ โดยเหยื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นโสเพณี จอห์นนั้นมาเอากระเป๋าเงินที่ลืมไว้ที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง จากที่เคาน์เตอร์โรงแรมบอกนะครับ และก็มีหญิงโสเพณีมาด้อมๆมองๆเขาอยู่หน้าร้าน ร้านอาหารนั้นเป็นแบบหยอดเหรียญครับ วางของต่างๆไว้ให้คนหยอดเหรียญซื้อเอา ซึ่งพนักงานก็วางกระเป๋าตังค์คืนจอห์นไว้ที่ช่องช่องหนึ่ง ซึ่งจอห์นก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกมายังไง เขาเพ่งสมาธิไปที่ช่องช่องนั้นแล้วมันก็พังเด้งเปิดออกมา หลังจากเอากระเป๋าตังค์คืนมาได้ ตำรวจที่นั่งอยู่ก็ซักถามเขาครับว่ากำลังจะไปไหน เพราะท่าทางจอห์นน่าสงสัย ประกอบกับมีข่าวฆาตกรต่อเนื่อง แต่โสเพณีที่ยืนอยู่ด้านนอกนั้นเข้ามาควงแขนจอห์นดั่งคู่สามีภรรยาและพาจอห์นออกไป เธอพาเขาไปที่ห้องของเธอซึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวและหวังจะให้บริการกับจอห์น ด้านนางเอกครับเอมม่ามาหาสารวัตรบัมสเตดเรื่องสามีของเธอที่หายตัวไปและสามีของเธอก็คือจอห์นเมอร์ด็อกคนที่ตำรวจกำลังตามหานั่นเองสารวัตรก็สงสัยว่าทำไมเพิ่งมาแจ้งความถ้าหายตัวไปนานตั้งสามอาทิตย์แล้วนางเอกก็บอกว่าเพราะเธอแค่คิดว่าเขาทิ้งเธอไปสารวัตรก็ให้เธอดูรายชื่อเหยื่อทั้งหกคนว่ารู้จักใครไหมนางเอกต้องตกใจเพราะรู้ว่ารายชื่อนั้นคือเหยื่อของเมอร์ด็อกทั้งหมดหกคนด้วยความตกใจครับเธอจึงกลับออกไปทันทีกลับมาที่จอห์นที่อยู่ในห้องกับโสเพณีเขาเปิดกระเป๋าตังดูและพบรูปภรรยาอยู่แต่เขาจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นโสเพณีนั้นแต่งตัวเตรียมจะบริการเขาครับแต่จอห์นไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะทำเรื่องอย่างว่าก็เลยเดินออกจากห้องไปจอห์นเดินมาและพบกับป้ายหาดเชลแบบเดียวกันกับในโปสการ์ดเขาก็เลยขึ้นมาสำรวจดูแล้วพวก The Stranger ก็โผล่มาครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีพลังทำให้คนหลับได้แต่ใช้ไม่ได้ผลกับพระเอกเมื่อพลังใช้ไม่ได้ผลมันก็เลยควักมีดออกมาล่าพระเอกแทนจอห์นนั้นใช้ความสามารถปรับสภาพออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้พื้นไม้แปรเปลี่ยนไปและได้ทำให้ไอ้หน้าเผือกคนหนึ่งโดนตัดหัวแล้วก็พบว่ามันมีตัวประหลาดออกมาจากหัวที่โดนตัดแล้วก็สลายตายไป หลังจากนั้นตัดมาที่แก๊ง The Stranger มีพวกหน้าเผือกจำนวนมากครับพวกเขาเนี่ยคุยกันเรื่องจอห์นนั้นเป็นภัยกับพวกเขาจากความสามารถเปลี่ยนสภาพได้ของจอห์นซึ่งเป็นความสามารถเดียวกับของพวกเขานั่นเองคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาครับมันมีพลังจิตอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งบังเอิญว่าจอห์นเนี่ยไปได้ความสามารถนี้มาทำให้โดนตามล่ามิสเตอร์บุ๊กที่เป็นผู้นำของ The Stranger ก็ส่งคนออกไปตามจับพระเอกมา จอห์นมานั่งรอเอมม่าอยู่ที่บ้านครับเขาจำอะไรไม่ได้เลยแต่พบกุญแจในกระเป๋าก็เลยมาหาเธอที่นี่เอมม่าบอกเขาว่าหมอประจำตัวเขาให้นำบัตรมาและให้ติดต่อกลับไปจอห์นก็สงสัยว่าทำไมเขาต้องไปหาหมอด้วยเขาจำอะไรไม่ได้เลยเอมม่าก็เลยสารภาพกับเขาตรงๆว่าก่อนหน้านี้เธอนอกใจเขาจอห์นพูดคุยกับเธอเรื่องที่เขาโดนตำรวจตามหาอยู่เพราะเขาไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่างๆจอห์นบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่กับโสเภณีคนหนึ่งที่เจอที่หน้าร้านอาหารก่อนที่จะมาที่นี่เขาอยู่กับเธอเพราะอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะฆ่าผู้หญิงคนนั้นได้ไหมแต่ไม่ได้ครับเขารู้ว่าตัวเขานั้นไม่ใช่ฆาตกรนางเอกก็บอกว่าเธอเชื่อใจจอห์นครับแต่จอห์นเหลือบไปเห็นรถของสารวัตรอยู่ด้านล่างก็เลยรีบเผ่นออกแต่สารวัตรขึ้นมาเพื่อจับเขาพอดีจอห์นก็บอกสารวัตรว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรมีกลุ่มคนพยายามจะฆ่าเขาและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันเนี่ยเป็นคนหรือเปล่าซึ่งฟังดูก็เหมือนเรื่องเพ้อเจ้อมากๆครับใครจะไปเชื่อแต่นางเอกช่วยขวางสารวัตรบัมสเตดไว้ทำให้จอห์นกระโดดหนีออกไปเขาวิ่งมาถึงทางตันแล้วก็บังเอิญใช้ความสามารถแปลสภาพสร้างประตูขึ้นมาบนทางตันนั้นและหนีไปได้ ส่วนสารวัตรก็เก็บนามบัตรของหมอชลีเบอร์ที่จอห์นทำตกไว้ระหว่างหนีได้ สารวัตรจึงมาหาด็อกเตอร์ชลีเบอร์ครับ แต่ด็อกเตอร์ไม่ได้บอกอะไร เพราะเขาต้องรีบไปทำธุระบางอย่าง จอห์นสังเกตอยู่ระยะไกลๆครับ แล้วสะกดรอยตามด็อกเตอร์ไป ด็อกเตอร์ชลีเบอร์มาผ่อนคลายที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง และมิสเตอร์แฮนหนึ่งในแก๊ง The Stranger ก็มาหาเขา เพราะว่าด็อกเตอร์นั้นไม่ได้รายงานเรื่องของจอห์นว่าการฝังความทรงจำให้จอห์นนั้นล้มเหลว คือด็อกเตอร์นั้นทำงานให้พวก The Stranger ครับ ตอนที่เขาฝังความทรงจำใหม่ให้จอห์นเนี่ย จอห์นตื่นขึ้นมาพอดี ทำให้การฝังความทรงจำครั้งนั้นไม่สำเร็จ จอห์นก็เลยจำอะไรไม่ได้ ด็อกเตอร์ก็เลยบอกกับมิสเตอร์แฮนครับว่าเขาจะสร้างความทรงจำใหม่และเอาไปฝังไว้ในจอห์นให้ แล้วมิสเตอร์แฮนก็ไป โดยที่จอห์นได้ฟังเรื่องทั้งหมดแต่ก็ยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้ เขาสะกดรอยตามด็อกเตอร์ไปต่อและเห็นว่าด็อกเตอร์เนี่ยเดินเข้าประตูที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาบนกำแพง ตรงนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าพวก The Stranger เนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการสร้างความทรงจำให้คนในเมืองใหม่ ส่วนด็อกเตอร์ก็กำลังผสมความทรงจำต่างๆ เพื่อนำไปฉีดให้แก่คนในเมือง คือด็อกเตอร์นั้นโดนพวก The Stranger จับมาใช้งานสร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมาแล้วฝังให้กับชาวเมือง เราได้รู้จากตรงนี้ว่า The Stranger พยายามศึกษาผู้คนในเมืองครับ ถึงคอยเปลี่ยนความทรงจำและสิ่งต่างๆทุกคืน มิสเตอร์บุ๊กมาหาด็อกเตอร์และถามเขาว่าทำไมจอห์นถึงไม่หลับเหมือนคนอื่น แล้วยังมีความสามารถในการแปลสภาพอีก ด็อกเตอร์ก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นวิวัฒนาการในการเอาตัวรอดของมนุษย์ ซึ่งมิสเตอร์บุ๊กก็แปลกใจบอกว่ามันต้องใช้เวลาหลายช่วงอายุคนกว่าจะมีความสามารถแบบพวกเขาได้ แล้วก็ถึงเวลาที่มนุษย์เผือกทุกคนมารวมตัวกันในเวลาเที่ยงคืน ทุกคนในเมืองหลับลงทันที รวมถึงคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีฐานะยากจนและกำลังกินข้าวกันอยู่ มีแค่หนึ่งคนครับที่ไม่ได้หลับไปด้วยก็คือจอห์น ซึ่งเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมเวลาหยุดเดินและคนต่างๆก็หลับกันหมด ด้าน The Stranger ก็ใช้พลังของพวกมันในการแปลสภาพเมืองสร้างตึกขึ้นมาใหม่ ทำให้สามีภรรยาคู่ตะกี้กลายเป็นคนฐานะร่ำรวยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูแทนที่การอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ โดย The Stranger เนี่ยก็จัดแจงเอามนุษย์ที่พวกเขาศึกษาแล้วกลับไปวางในเมือง แล้วให้ด็อกเตอร์ชรีเบอร์ฉีดความทรงจำใหม่เข้าไป คู่สามีภรรยาที่กลายเป็นคนรวยนั้นก็โดนฉีดยาเปลี่ยนความทรงจำ คือกลายเป็นว่าจากฐานะยากจนก็กลายเป็นคนรวยขึ้นมาได้ เพราะพวก The Stranger อยากจะศึกษาจิตใจของคนในเมืองเมื่อมีความทรงจำในแบบต่างๆนั่นเอง หลังจากนั้นจอห์นก็มาดักเจอด็อกเตอร์และถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมทุกคนถึงหลับไป ด็อกเตอร์เจอกับจอห์นครั้งแรกหลังจากที่จอห์นฟื้นขึ้นมา เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะช่วยจอห์นแต่ต้องระวังไม่ให้พวกนั้นเห็น จอห์นโมโหครับและบอกว่าให้ตอบคำถามเขา พร้อมกับใช้พลังซัดด็อกเตอร์กระเด็น ด็อกเตอร์ก็บอกว่านี่มันคือพลังที่เหมือนกับพวก The Stranger เลย สามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยจิต เป็นพลังที่ใช้แปลสภาพสร้างตึกต่างๆขึ้นมา ด็อกเตอร์บอกอีกว่าเขาสามารถสอนจอห์นให้ควบคุมพลังนั้นได้ หยุดพวก The Stranger และเอาเมืองคืนมา แต่จอห์นก็ยังไม่เข้าใจและไม่ค่อยเชื่อใจหมอครับ ทันใดนั้นพวก The Stranger ก็มาหาด็อกเตอร์ จอห์นก็เลยต้องหนีไปก่อน หลังจากที่พวก The Stranger จัดการเรื่องต่างๆเสร็จ เวลาก็เริ่มเดินต่อ ทุกคนในเมืองก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติหลังเที่ยงคืน แต่ไอ้พวกแก๊ง The Stranger ครับ ต้องหาทางจับกุมพระเอกมาให้ได้ เพราะอยากรู้ว่าจอห์นนั้นมีพลังได้ยังไง แล้วทำไมไม่หลับเหมือนคนอื่น พวกเขาก็เลยมีแผนคือฉีดความทรงจำของจอห์นเข้าไปให้มิสเตอร์แฮนเพื่อจะได้รู้ความนึกคิดของจอห์นและจะได้ตามไปเจอพระเอกได้ The Stranger มาตามหาจอห์นโดยแกะความทรงจำของจอห์นคนแรกที่มาหาก็คือโสเพณีที่เคยช่วยจอห์นไว้ แต่เธอเนี่ยไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนมิสเตอร์แฮนครับลองไต่ตองดูว่าถ้าเขาเป็นจอห์นเนี่ยเขาจะต้องจำได้ว่าเมียทำให้เจ็บขนาดไหนด้วยการนอนกับชายคนอื่น ดังนั้นจะต้องหาทางทำให้เธอเจ็บเพื่อแก้แค้นคืน แล้วมิสเตอร์แฮนก็เลยเดินไปเตรียมจัดการกับโสเพณีคนนั้น แล้วภาพก็ตัดไป คือตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพวกมันรับรู้ความโกรธของจอห์นที่โดนนอกใจ แต่กลับเอาความโกรธนั้นมาฆ่าผู้หญิงคนอื่นแทน คือความเข้าใจความเป็นมนุษย์ของพวกมันเนี่ยผิดไปโคตรๆเลยครับ จอห์นหยิบโปสการ์ดขึ้นมาดูและสังเกตว่ามันส่งมาจากคาร์ลแฮร์ริส เขาก็เลยไปตามสืบหาตัวแฮร์ริสจากที่อยู่ในสมุดหน้าเหลือง จอห์นนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าและเห็นสถานีหาดเชล ก็อยากจะไปที่นั่นดู คือสิ่งที่อยู่ในความทรงจำลางๆของจอห์นเนี่ยคือภาพในวัยเด็กที่อยู่ริมหาดทำให้จอห์นนั้นผูกพันกับชายทะเลเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายก็ไม่มีรถไฟขบวนไหนที่ไปถึงสุดทางสถานีหาดเชลได้ รถไฟคันที่มุ่งหน้าไปหาดเชลได้ก็ไม่จอดรับผู้โดยสาร จอห์นได้พบกับวาเลนสกี้อดีตนักสืบคู่หูของสารวัตรบัมสเตด วาเลนสกี้ทักทายจอห์นครับ แต่จอห์นไม่รู้จักเขา วาเลนสกี้เนี่ยรู้ว่าจอห์นอยากจะออกจากเมือง ก็เลยบอกกับจอห์นว่ามันไม่มีทางออกจากเมืองนี้ไปได้ เขาได้ลองมาแล้วทุกทาง และบอกกับจอห์นว่าเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อน พวกมันเนี่ยขโมยความทรงจำของคนไป แล้วก็เอามาสลับกันมั่วไปหมดจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครอีกต่อไป ตัวเขาเคยตื่นขึ้นมาระหว่างที่พวกมันกำลังเปลี่ยนเมืองอยู่ วาเลนสกี้บอกต่อว่าพวกมันเนี่ยจะมาตามล่าคุณเหมือนกับที่ตัวเขาเคยโดนตามล่า แต่ไม่ต้องห่วงครับ เขาหาทางออกได้แล้ว แล้วเขาก็โดดลงไปให้รถไฟทับตาย ตัดมาที่ด้านนางเอกครับ เอมม่า เธอออกมาตามหาจอห์นเช่นกัน เธอไปถึงบ้านของโสเพณีที่จอห์นเคยพูดถึง แล้วพบศพของเธอที่นั่นโดนฆ่าแบบเดียวกับโสเพณีคนอื่นๆ จากน้ำมือของมิสเตอร์แฮนนั่นเอง ในขณะที่เธอตกใจกลัวแล้ววิ่งออกไปก็พบกับสารวัตรบัมสเตดที่สะกดรอยตามเธอมา บัมสเตดถามเธอว่ามาที่นี่ทำไม นางเอกก็บอกครับว่าเธอมาเพราะจอห์นพูดถึงโสเพณีบอกว่าเขาเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองจะสามารถทำการฆาตกรรมได้ไหม เธอเลยมาที่นี่เผื่อว่าโสเพณีจะบอกได้ว่าหาจอห์นได้ที่ไหน ระหว่างที่บัมสเตดโทรแจ้งกรมตำรวจนั้น นางเอกก็พบกับลูกสาวของโสเพณีที่หลบอยู่ใต้เตียง รอดชีวิตจากพวก The Stranger มาได้ และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอวาดรูปเป็นรูปมนุษย์เผือกทั้งสามคนทำร้ายแม่ของเธอ จอห์นมาหาคาร์ลแฮร์ริส แต่ตัวเขานั้นจำไม่ได้หรอกว่านี่คือใคร คาร์ลนั้นคือลุงของจอห์น เขาเปิดรูปต่างๆในอดีตให้จอห์นดูเพื่อฟื้นความทรงจำของจอห์น พ่อแม่จอห์นตายตอนบ้านไฟไหม้และลุงก็เป็นคนดูแลจอห์นมาตลอด จอห์นสังเกตครับว่าในรูปเนี่ยเขาในตอนเด็กนั้นมีแผลเป็นจากไฟไหม้ที่แขน แต่ในปัจจุบันครับแขนของเขานั้นไม่มีแผลเป็น แปลว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น จอห์นถามลุงว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีแต่กลางคืนในเมืองแห่งนี้ แต่ลุงเนี่ยคิดว่าเขาเพี้ยนไปแล้วครับ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ตรงนี้ครับมันเหมือนจะเป็นจุดบกพร่องของการสร้างความทรงจำของพวก The Stranger พวกมันสร้างความทรงจำและสภาพแวดล้อมของจอห์นว่าจอห์นเนี่ยเคยหนีออกมาจากบ้านตอนไฟไหม้และได้แผลเป็นมา แต่ในขณะที่จอห์นตัวจริงนั้นไม่ได้มีแผลเป็นครับ คาวเนี่ยโทรไปบอกนางเอกว่าจอห์นอยู่ที่นั่น เธอและบัมสเตดจึงรีบไปหาจอห์นทำให้พวกมิสเตอร์แฮนที่แอบตามดูนางเอกอยู่ก็รู้เช่นกันว่าจอห์นอยู่กับคาว และก็ถึงเวลาเที่ยงคืนทุกคนก็หลับไปอีกครั้ง จอห์นพบว่า The Stranger ตามมาถึงที่นี่แล้ว เขาก็เลยต้องหนีอีกครั้ง ในขณะที่หนีก็พบว่าสภาพเมืองกำลังเปลี่ยนไป มิสเตอร์แฮนตามมาเจอเขา แต่จอห์นนั้นแข็งแกร่งกว่า ซัดจนคว่ำได้ มิสเตอร์แฮนบอกกับเขาว่าไม่จำเป็นต้องหาทางออกหรอก มันไม่มี เมืองนี้เป็นของพวกเขาทั้งหมด พวกเขาเนี่ยสร้างเมืองนี้มาจากความทรงจำที่ขโมยมา ทุกคืนพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงมันเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่ามนุษย์อยู่ร่วมกันแบบไหน และแบบไหนที่บ่งบอกความเป็นมนุษย์ ซึ่งจอห์นก็ถามว่าทำไม มิสเตอร์แฮนบอกครับว่าพวกเขาเนี่ยอยากเป็นเหมือนมนุษย์ และตอนนี้พวกเขาได้ใช้ร่างมนุษย์เป็นยานพาหนะ แล้วมิสเตอร์แฮนก็ดิ้นหลุดจากจอห์นมาได้ จอห์นก็หนีมาเรื่อย เปิดประตูมาพบว่าเป็นขอบตึก เพราะบ้านเมืองกำลังแปรสภาพเกือบหล่นลงไปแต่ยังเกาะไว้ได้ อีเด็กผีครับเดินตามเขามาและก้มลงไปกัดมือจอห์น จอห์นนั้นเสี่ยงตายกระโดดลงไปอีกตึกหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา แล้วเอาตัวรอดมาได้ หลังการแปรสภาพเสร็จผ่านเที่ยงคืนไป ทุกคนเริ่มดำเนินชีวิตตามปกติอีกครั้ง ขณะที่มิสเตอร์แฮนยังคงตามล่าจอห์น แต่บัมสเตดและเอมม่าก็โผล่มารับจอห์นขึ้นรถหนีไปได้พอดี สารวัตรบัมสเตดจับจอห์นมาสอบสวน จอห์นนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการฆาตกรรมทั้งนั้น เขาถามสารวัตรว่ารู้จักหาดเชลไหม ก็รู้จัก แล้วรู้จักทางไปหรือเปล่า บัมสเตดบอกว่ารู้สิ แต่พอตอนจะบอกทางไปจริงๆนั้นกลับไม่สามารถบอกได้ครับ จอห์นบอกว่าจำไม่ได้สินะ ไม่แปลกเหรอ แล้วจำได้ไหมถึงครั้งสุดท้ายที่ทำอะไรตอนกลางวัน ซึ่งสารวัตรก็จำไม่ได้ครับ เขาเองก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับความทรงจำ เพราะตัวสารวัตรเองก็เคยสงสัยเช่นกันว่าแม่ของเขาจากเขาไปเมื่อไหร่ จอห์นออกมาพบกับเอมม่าที่มาเยี่ยม เธอบอกเขาว่าเธอขอโทษไม่ได้อยากจะให้เป็นแบบนี้ จอห์นนั้นบอกว่าเอมม่าไม่ได้ทำ เรื่องนอกใจต่างๆ เธอไม่ได้ทำหรอก มันไม่เคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เขาบอกต่อว่าบางทีพวกเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย บางทีเมื่อคืนที่อพาร์ตเมนต์นั้นอาจจะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันด้วยซ้ำ ทุกสิ่งที่คุณจำได้และที่เขาจำได้อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง เอมม่าก็บอกว่าตอนอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ เธอเองก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้จักจอห์นดีพอ แต่จะเป็นไปได้ยังไง เธอจำได้ว่าเธอตกหลุมรักจอห์นในวันแรกที่พวกเขาเจอกัน และเอมม่าก็บอกว่าเธอรักจอห์น และมันจะแกล้งรักใครแบบนี้ไม่ได้ จอห์นนั้นใช้พลังทำลายกระจกทิ้งเพื่อที่จะได้จูบกับเธอ แล้วก็โดนตำรวจมาลากตัวออกไป ขณะเดียวกันพวก The Stranger และมิสเตอร์แฮนก็มาตามหาจอห์นที่กรมตำรวจ แต่บัมสเตดนั้นเขานั่งขบคิดเรื่องที่จอห์นบอก และตัดสินใจพาจอห์นออกไปตามหาความจริง ทำให้ไอ้พวกมนุษย์เผือกที่มาถึงที่นี่ตามมาไม่เจอจอห์นครับ จอห์นนั้นไปหาด็อกเตอร์ชลีเบอร์เพื่อถามข้อมูล ด็อกเตอร์บอกว่าที่เขาชอบมาที่สระว่ายน้ำเพราะพวกมันกลัวน้ำอยู่ใกล้ๆน้ำไม่ได้ แล้วด็อกเตอร์ก็ควักปืนออกมาและบอกว่าขอโทษที่ต้องทำแบบนี้แต่เรามีเวลาไม่มากแล้ว ทุกอย่างที่คุณอยากรู้คำตอบอยู่ในเข็มฉีดยานี้แล้ว เป็นทางเดียวที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ ให้ฉีดลงไปซะ แต่จอห์นไม่เชื่อใจและบัมสเตดก็โผล่มา เอาปืนจ่อไปที่ด็อกเตอร์แล้วบอกให้วางปืนลงจอห์นเก็บเข็มนั้นไว้กับตัวเองก่อน แล้วพวกเขาก็พาตัวด็อกเตอร์มุ่งหน้าไปยังหาดเชล ซึ่งด็อกเตอร์ก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่นั่นหรอก ในขณะเดียวกันนั้นมิสเตอร์แฮนก็มาหานางเอกที่ห้องและลักพาตัวเธอไป พวกจอห์นสามคนมาที่แม่น้ำและพายเรือไปยังจุดมุ่งหมาย ระหว่างนั้นด็อกเตอร์ก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด คือ The Stranger เนี่ยลักพาตัวทุกคนมายังเมืองแห่งนี้เป็นที่ที่ทดลองของพวกมัน พวกมันเนี่ยพยายามศึกษามนุษย์วันหนึ่งชายคนหนึ่งอาจจะเป็นนักสืบอีกวันอาจจะกลายเป็นคนอื่นไปเลยก็ได้ แล้วกรณีของจอห์นก็คือว่าพวกมันอยากจะศึกษาสัญชาตญาณฆาตกรก็เลยฝังความทรงจำให้จอห์นเตรียมภูมิหลังครอบครัวไว้ให้ เตรียมเรื่องความแค้นที่โดนเมียนอกใจความทรงจำของฆาตกรรอบก่อนๆ เรื่องกระเป๋าตังหายให้ไปเจอโสเพณีแล้วก็คอยสังเกตผลว่าชายคนนี้ที่ได้รับภูมิหลังฆาตกรจะยังคงเป็นอยู่ไหม สารวัตรบัมสเตดก็ถามว่าพวกมันทำแบบนี้ทำไมด็อกเตอร์อธิบายครับว่าคือพวก The Stranger นั้นมันใช้ความทรงจำที่รวบรวมไว้และใช้งานร่วมกัน และเผ่าพันธุ์ของพวกมันกำลังจะตาย มันคิดว่ามนุษย์นั้นแตกต่างจากพวกมันจิตวิญญาณของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าหากเข้าใจการทำงานของความทรงจำก็จะทำให้เผ่าพันธุ์ของมันอยู่รอด ด็อกเตอร์บอกว่าจอห์นนั้นมีความสามารถแปลสภาพเหมือนพวกมัน ความสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพเมืองได้ น่าจะเป็นเพราะวิวัฒนาการการเอาตัวรอดของมนุษย์แล้วเขาได้มาโดยบังเอิญไอ้พวก The Stranger มีเครื่องจักรฝังอยู่ใต้ผิวดิน ควบคุมได้แม้กระทั่งแสงอาทิตย์ที่นี่จึงมืดตลอด เพราะพวกมันทนแสงไม่ได้ สารวัตรบัมสเตดถามว่าเขาลักพาตัวพวกเรามาจากที่ไหน แต่ด็อกเตอร์เองครับก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เพราะเขาเองก็จำไม่ได้เช่นกัน แล้วพวกเขาสามคนก็มาถึงจุดมุ่งหมาย เดินไปตามทางและเปิดประตูไปก็พบกับท้องฟ้าด้านนอก แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงภาพวาดในห้องห้องหนึ่งเท่านั้น กลายเป็นว่าไม่มีมหาสมุทรหาดทรายอะไรทั้งสิ้น จอห์นฉีกรูปทิ้ง และเขากับบัมสเตดก็เริ่มเอาค้อนมาหวดใส่กำแพง เพื่อดูว่าข้างหลังกำแพงนั้นคืออะไร ปรากฏว่ามันเป็นอวกาศอันเคว้งคว้างด้านนอก สร้างความงุนงงให้ทั้งสามคนเป็นอย่างมาก และพวก The Stranger ก็เข้ามา บัมสเตดคว้าปืนแล้วยิงพวกมัน พวกเขาต่อสู้กันแล้วบัมสเตดก็หลุดออกไปในอวกาศ ในวาระสุดท้ายของสารวัตรเขาได้เห็นสภาพเมืองทั้งหมดที่ลอยอยู่ในอวกาศคล้ายกับอยู่บนยานขนาดใหญ่นั่นเอง มิสเตอร์แฮนนั้นยังพาตัวเอมม่ามาเป็นตัวประกันด้วย ทำให้จอห์นต้องยอมจำนนครับ เดินทางไปยังฐานทัพของพวกมันแต่โดยดี หลังจากพวกมันสำรวจร่างกายจอห์นก็พบว่าจอห์นนั้นแตกต่างออกไปจากมนุษย์คนอื่นจริงๆ พวก The Stranger บางคนก็เลยจะให้ฆ่าจอห์นทิ้งซะ แต่มิสเตอร์บุ๊กผู้นำเผ่าพันธุ์คิดว่าแม้จอห์นจะอันตราย แต่เขาจะเป็น key ที่ทำให้เผ่าพันธุ์รอดชีวิต จะทำให้พวกเขาเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณ มิสเตอร์บุ๊กก็บอกให้ด็อกเตอร์ทำหน้าที่บรรจุความทรงจำใหม่พิเศษลงไปที่ตัวจอห์นซะ แล้วเตรียมตัวปิดเมืองนี้ไปตลอดกาลได้ แต่ด็อกเตอร์นั้นหยิบเข็มอีกอันที่จอห์นเก็บไว้กับตัวแล้วบรรจุลงไปแทน สิ่งที่อยู่ในเข็มนั้นก็คือความทรงจำใหม่ เขาติดต่อกับจอห์นผ่านความทรงจำนี้ ด็อกเตอร์สอนจอห์นใช้พลังผ่านความทรงจำในอดีต สอนเรื่องเครื่องจักรของพวกหน้าเผือก เครื่องจักรที่ใช้เปลี่ยนเมือง ซึ่งจอห์นจะต้องควบคุมมัน แล้วบอกกับจอห์นว่าจะต้องรอดชีวิต และจะกลายเป็นสิ่งที่เหนือกว่าพวกมันให้ได้ จอห์นฟื้นขึ้นมาครับ คุ้นชินกับพลังที่เขามีแล้ว จากการฝึกฝนในความทรงจำ พระเอกก็ใช้พลังต่อสู้กับ The Stranger แล้วก็ต้องต่อสู้กับมิสเตอร์บุ๊กผู้ที่มีพลังเยอะสุดในบรรดาพวกมัน ทั้งสองซัดพลังจิตใส่กันรัวๆ ฐานทัพบางส่วนของพวกมันก็ได้รับความเสียหาย พวกเขาลอยขึ้นมาด้านบนเมือง มิสเตอร์บุ๊กปามีดใส่จอห์น แต่จอห์นนั้นพลังเหนือกว่าครับ ซัดกับมีดปักมิสเตอร์บุ๊กกระเด็นไปชนถังน้ำแตกกระจาย โดยที่พวกมันเนี่ยไม่ชอบน้ำอยู่แล้ว สิ่งมีชีวิตประหลาดก็ออกมาจากมิสเตอร์บุ๊กแล้วโดนน้ำตายคาที่ไป จอห์นนั้นใช้พลังของเขาสร้างเมืองในแบบที่เขาต้องการครับ เขาใช้พลังสร้างน้ำขึ้นมาล้อมรอบเมืองที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ซ่อมเมืองที่พังลงจากการต่อสู้ และเขาก็มุ่งหน้าไปยังหาดเชล ด้านเอมม่าที่โดนฝังความทรงจำใหม่เข้าไป ตอนนี้เธอกลายเป็นหญิงสาวชื่อแอนนาไปแล้ว เธอเดินขึ้นรถบัสที่มุ่งหน้าไปยังหาดเชล จอห์นนั้นหลังจากสร้างทะเลล้อมรอบเมืองได้ เขาก็สร้างหาดเชลขึ้นมาด้วย แล้วมิสเตอร์แฮนก็โผล่ขึ้นมา มิสเตอร์แฮนบอกว่าความทรงจำของจอห์นนั้นไม่เหมาะกับเผ่าพันธุ์ของเขา แต่เขาก็อยากรู้ว่ามนุษย์รู้สึกยังไง จอห์นบอกว่าคุณอาจจะรู้ว่าตัวเขารู้สึกยังไงจากความทรงจำของเขา แต่ความทรงจำนั้นไม่ใช่ตัวตนของเขาจริงๆ คุณอยากจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ แต่คุณไม่มีวันหามันพบในนี้ แล้วจอห์นก็ชี้ไปที่สมอง คุณกำลังมองหาผิดที่แล้ว นี่ พระเอกจะบอกครับว่าสิ่งที่ทำให้คนเป็นคนเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจนั่นเองไม่ใช่สมอง และจอห์นก็ใช้พลังเปลี่ยนทิศของเมืองให้หมุนไปยังด้านที่พระอาทิตย์ส่องแสง จอห์นเปิดประตูมาเจอกับนางเอก ในตัวตนใหม่ของเธอที่มีความทรงจำของแอนนาอยู่ เขาพูดคุยกับเธอและเธอก็ชวนเขาไปหาดเชลด้วยกัน จบครับผม โอเคครับ พูดคุยกันได้ว่าคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ